สวัสดีครับ วันนี้มาถ่าย นี่ครับ ต้นกระทกลก กระทกลกนะครับ หรือเสาวรสนะครับอ่ากระทกลกหรือเสาวรสนะครับนี่ครับ นี่เลยไปเลยเลยไปเลย โอ้โห เสาวรสเสาวรสนี่ เสาวรสนะครับ ต้นเสาวรส ต้นเสาวรส ต้นเสาวรสนะครับ อันนี้สุกแล้วนี่ นี่ต้นนี้สุกแล้วครับนี่นี่นี่เห็นไหมครับนี่สุกแล้ว นี่นี่ นี่ก็สุกแล้วนะครับนี่สุกแล้ว โอ้โหตรงนี้อยู่ สามลูกสี่ลูกเลยนะครับเนี่ยครับ <laughs> สามลูกสี่ลูกเลยโอ้โห โอ้ติดลูกดกมากเลยนะครับนี่ นี่ครับ อือหือนี่ โอ้เยอะมากเลยนะครับโอ้โหลูกเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ ดูดิครับดูดิลูกดกมากเลยนะครับ นี่ครับ กระทกโลกกระทกโลกเสาวรสนะครับ โอ้ขึ้นเต็มเลยนะครับ เยี่ยมเลย โอ้ มีใครเคยกินบ้างไหมครับ มีใครเคยกินบ้างหรือเปล่าครับ กระทกลกกระทกลก อร่อยมากนะครับรสออกเปรี้ยวๆนะครับ นี่ครับ โอ้โหเต็มหมดเลยนะ เห็นไหมครับ โอ้โห ด้านใน เต็มพื้นที่ไปหมดเลยนะครับ ด้านในไว้อีกนะครับ เนี่ยย้อยลงมาเลยครับ กระทกลกกระทกลก นี่ครับมีน้ำมีน้ำห้วยเล็กๆนะครับ ไหลตามน้ำห้วยอะไรมา น้ำห้วยน้ำห้วยนะครับ ดอกกระทกรกต้นกระทกรกก็จะขึ้นตามริมห้วยนี่นะครับ กระทกลกกระทกลก เสาวรสเสาวรส โอ้ข้างบนอีกนะครับ นี่เต็มหมดเลย นะครับ นี่ครับ ขึ้นถึงยอดต้นไม้นู่นเลยนะครับ นี่ครับ สูงลิ่วไปเลยนะฮะ รกๆหมดเลยครับ นี่ โอ้โห ติดติดลูกเยอะมากเลยนี่ครับ นี่ไหมครับ นี่ข้างบนใช่หมดเลยนะครับ นี่ต้นเสาวรสนะครับ นะครับ โอ้โห เยอะมากจริงๆเยอะจริงๆอืม อืม นี่ครับโอ้โหขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ